เรียนได้
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกันคือเก่าพี่น้องตอนนี้ เด็กแม่ใหญ่เคียวกำลังมาส่งปูนพี่น้องเอ้ย โอ้เตะกลับมาพี่น้องเอ้ย
เอามาให้ เอามาปั่นป่าได้
ให้นะให้ให้สนิทอุ้มดูสนิทอุ้มดู
บ่ได้ท้องแตกพี่น้องบ่อุ้มมันท้องแตกบ่ได้
ปาโถ บังคับ สองคนถามบอกภาษาเลยบอกภาษาเลยพุ่น
ไม่ต้องเอาเมื่อได้ไหม
อ๋อ ละสาวอุ้มให้พี่น้องเอ้ยห้องสนั่นเลยโอ้ย เอ้ยบ่ให้หยอกเพิ่นบ่ให้หยอก
โอ้ยแอนพอข้ามาส่งปูน
อ่า
ขาใหญ่
โอ้ยคอยสั่งปูนห่านเจ้าเจ้ายังมาให้ลูกค้าอีกบ่ได้เลยเออ
เอามาให้ลูกค้าแล้วก็เล่นนะเนาะ
บ่ได้บ่ได้
โอ้เอาคนมาให้
อืม
สาวขอโทษ
สั่งปูนสิบสอบพี่น้องเอ้ย ปูนเขียว สอบละร้อย
นะ สาวขอโทษเด้อสาววันท่านแขกสาวจ้า
สอบละร้อยบาท ตอนนี้ทางในสั่งเพิ่นกำลังสาบพี่น้องเอ้ย กำลังสาบกันสนั่นเลย
มาเฮามาส่งจักสอบสิบสอบบ่
อื
หลายสอบ
มสั่งสาบพี่น้องเอ้ย
บอกทำจะเอาเงินอยู่ เอาเอาเงินอยู่ บ่เอาบ่
โอ้
เอาเงินมาซ้ำบอกทำบ่เอาเงินไปกันเนาะเอาอะ
บ่เอากะยา ละสาวสิ ละสาวเส้นไว้ละสาวบ่มีเงิน
เอาเอา
<laughs> เอาเอาอาเตะวะ บ่เอากะยาเส้นไว้เส้นไว้
ให้เส้นอยู่ ให้เส้นอยู่บ่เออวะ
<laughs>
มา
แม่ยายจื้นน่ะอยู่วัดแม่ยายจื้น สร้างกำลังพากันสาบนะพี่น้องเนาะอืมโธ่ คือสิสาบแล้วพุ่นแหละอันทีมงานบ่าวตายจังสิมาเทพื้นเนาะพี่น้อง เวินวันเวินวันเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ อืม สิบสอบสอบละร้อยบาท สร้างเพิ่นมาหาคนพี่น้องมื้อนี้ปกติทีมงานเพิ่นมีหกคนเพิ่นมา
มาเถอะ มาส่งมาเด้อ ก่อน ทุกคน มาถูกบ่ไหม
อาจารย์สิเว้าเรื่องขับรถใหม่สุฟังเนาะพี่น้อง
ถูกถูกมาเลย
ไปมือน่ะ ทำอยู่พี่บ่
สร้างน้อยอยู่พี่แหละ
อาเต้อยู่พี่เนาะ
อ่าน่าเดี๋ยวไปหาร้านกิน กินลายเลยขนมเนี่ย
เมื่อนี้เอาอันเอาเฮียสร้างน้อยมานำพี่น้องเอ้ย
น้อง
<laughs>
ไอเส้นบอก จะมาส่งปูนให้เพิ่น
ไว้เส้นมันบ่
นู้ยอยากให้ไว้ได้บอกอืม จะให้แต่
ที่จริงได้แต่ไว้เส้น
อืม
พอบ่
โอเคน้อยพี่น้องเอ้ย
ป้าเบิดเลยกินนะลูก
เอาเฒ่าแก่มานำบ่
โอเคนั่นมันอยู่ที่กลาง
หิวแห้ง
อ่า
บ่เมื่อบ่ บ่เมื่อเนาะ เดี๋ยวมาเลยเนาะ อยากมาแล้วก็อยู่พี่บ่ลูก
มันจะอยู่อยู่ดอก
เบิ่งเบิ่งแม่เลยจะเอามักแตงมาให้อันสร้างน้อยก่อนเมียสร้างน้อยก่อน
<laughs> นี่คือบริน้ำอ้ายอะนะ บ่
อันนี้ย่านแล้วอันนี้
อันนี้ย่านอ้าย
แม่นตำอันนี้ตลาดน้ำลบมันย่าน
ยากเลยเนาะ
อืม อันนี้จนย่านพี่น้องเอ้ย โอ้แม่อันนี้ฝากมาให้แม่ใหญ่เขียว
เอามาแม่เคี้ยวโอ้
อืมผักไม้เคียวพี่น้อง
โอ้ย
แต่ปลูกเองได้เนาะ
แม่มาสิยายังเหรอ
โอ้ยแค่ปลูกตามผิดพี่น้องปลูก
แม่น
ปลูกปลูกธรรมชาติ
เมื่อละบอกเด้อว่า แม่น้องอาเนยฝากมาให้แม่ใหญ่เขียวอันนี้เด้อ
เข้าใจเพิ่นนะบ่
เคี้ยวบ่
ผมเข้าใจแล้วบ่
สาวนิดฝากให้ว่านี่สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเมื่อแล้วพ่อ
บอกเพิ่นแม่บอกเพิ่นแม่
อืม เพิ่นสาบพี่น้องเอ้ยพ่อ
ไรแต่ง ไรแต่ง ตอนเป็นคู่คุณบอก แป้งไรถึงไว้
ถ้าเบิ่งเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จสิจักมื้อเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งความ ความละเอียดนำเนาะว่าสิละเอียดได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสาบเซลๆเลยตอนนี้
ว่ามันถึงลง อยู่ทางลมทำใจในเด้อของโตกลงนะ
อืม เปิดกอกอยู่พุ่นเด้อน้ำใดเด้อ
บีบมาจนต้นทาง
โอ้สาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืม
ไม่หัวนะ เอาไปใส่ตัวหรอก เลี้ยงกันวงมาล่ำ
น้องตาลมาแต่ซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ย มาแต่เอาน้ำกินอยู่บ้านใกล้เคียงและบ้านห้วยม่วงเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเลย
<coughs> ตุกงานกระตุกหนึ่งสองพันกีบพี่น้อง กระตุกหนึ่งสิบบาทเนาะ ตุกหนึ่งสิบบาท สองพันกีบสองพันกีบบ้านเฮา
ตึกออกมาปลาลุงเลย อันนี้ปลาลุง
สบายดีปลาลุงพอน้องอันเนยวะ
โอ้ข่าวยัง
<laughs>
อืมเป็นตาแซ่บได้สู้ข่าวอัน
น้องตาลมันก็อยู่นี่แล้ว เป็นเอารถวีโก้คอยาวไปเอาพี่น้องเอ้ย มาเรียนไหวเนาะ
สบายดีปลาลุง
อืม อืม บรรยากาศยามสวยพี่น้องเอ้ยตอนนี้นิ่งเลยเด้อพี่น้อง
แม่
ตอนนี้ก็คือลมบ่แห้งเนาะแบบธรรมดาธรรมดาโชยๆพี่น้องแต่ว่าบรรยากาศยังหนาวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอามาส่งกับกระตุก
อยู่ห่มน่ะหนาวออกแดดน่ะร้อนพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ห่มน่ะหนาวอยู่แดดน่ะร้อนร้อนหลายเพราะว่าแดดแห้ง
เจ้ามาส่งสี่พันห้าพัน
เขาจะมาส่งน่ะสิแพงพี่น้องกระตุกหนึ่งเศร้าบาท แต่ไปเอาเองนะตุกหนึ่งสิบบาทกระตุกหาพร้อม ไปเอาน้ำเขาเจ้าซื่อๆเนาะ เรียนระดาที่พี่น้องเอ้ย เขาห่มก็สิมืดๆแหน่จักหน่อย
กระตุกเลย
สิบแปดตุกครบบ่
เก้า
สิบเก้าบ่ เออป่ากับปันลานเอากันพี่น้องเอ้ยพุ่นสนีป่ากับน้องอาเนยมันเขาอาเนยบ่เนี่ย เอาออกมาข้างนอกก็สิมาเจอพ่อน้องอาเนยพี่น้อง กำลังขุดขุดเห็ดหยังก็
พุทธสิเทคานพี่น้องเอ้ย
เทคาน
พุทธเทคานลุ่มก่อน
เอ
ยายมันเป็นแบบนั้นครับหมพุทธ
อ <laughs> ขุดเทคานบ่ได้มัดเล็กบ่
บอตัวนี้ เทคานคือคานลุ่มมัน
อืม โอ
มัน้เล็กกับเปีย
อันนี้คือสิก็ออกมาเห็ดนะใด
พ่อให้บนดังไพ่
ก็ออกมาเห็ดบ่อนดังไผ่เห็ดบ่อนบ่อนบ่อนเห็ดกับข้าว บ่อนเห็ดกับข้าวบ่อนล้างถ้วย จบเพียงเท่านี้ บ่มีต่อแล้วบัดนี้
มาล่างถ้วยมาดังไฟ
ดังถวยดังไพ่
มาล่างเป็นห้องน้ำ
ทางนั้นแบบมีเงินมีคำก็สิเฮ็ดห้องน้ำไปทางนั้นทางนี้ก็สิเฮ็ดบ่อนล้างถ้วยล้างซ้ำบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ คันคือเฮาเฮ็ดอยู่ในมันก็ควรอุกควรเอาพี่น้องเอ้ย อันนี้แค่แน่แบบก็ออกมา เฮ็ดดังไฟ
ว่าคำผมเป็นบ่ดังไฟก็จะเอาไปอีก
โอ้ คุ้งเหล้าพอดีเลย <laughs>
ยาวไปเลย
ได้มาอีกแล้วบาดนี้โอ้ยเฮือนมันใหญ่จื้นบ่ได้ขาดคนพี่น้องเอ้ย ล่างลุดลุดอยู่ กี้เลยหุ่นได้ออกไปแล้วอาเต้บาดนี้ไพ่น่ะบาดนี้ โอ้สลอย สลอยบาเตซินมาเลยพี่น้องเอ้ย
สาวผู้ไทยเพิ่น
แมน สลอยบาเตซินทั้งสายเพิ่นสิมาเบิ่งอัน ว่าวัดเฮ็ดฮอดไซยังอะไรเนาะเพิ่นมาลิ้นมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ย พ่อมุ้ยแม่มุ้ย บรรยากาศอยู่เฮือนน้องนัดก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เกิดรถเอาอยู่ไปพี่
บักงิ้ว ตามให้ถ้าพอกินเมื่อวาน มื้อนี่บอกกินแล้วว่าซั่น กินเมื่อวานนี่จะแม่นอุ้ย ดีคักพอได้อยากลดหุ่นนะกินตำบักงิ้วใส่มะขามพี่น้องเอ้ย ชะนี่บอกกินแล้วมื้อนี่ว่าซั่น <laughs> ทางนี้ก็สิเป็นเหล้าเหล้าเขาเลยพี่น้อง เหล้าใหญ่ซื่อแต่ว่าเขาเบิดแล้ว <laughs> เหล้าใหญ่ซื่อเขาเบิดแล้วว่าติ อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อกับสบายดี